Apinan is a YouTuber who teach English to all of you. Please follow him and press subscribe, like and share his clips for his proud. Thanks.
มาเรียนกันต่อหน้า หกสิบเก้า นะครับผมในหนังสือ Flash On English ม .สี่ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำอีกนะครับนะคอแห้งหน้า หกสิบเก้า เรียนกันต่อเลยนะครับผม grammar นะครับเรื่อง can กับ can't นะครับหรือ can't นะครับ ก็คือสามารถกับไม่สามารถนั่นเองนะครับ can กับ can't นะครับเป็น modal verb นะครับนะเป็นกริยาช่วยชนิดหนึ่งนะครับ can could will would shall should นะครับแต่ในที่นี้เราเรียนเรื่อง can กับ can't นะครับก็คือ cannot นั่นเอง You too นะครับ can be in the show นะครับ You แปลว่าคุณ too แปลว่าด้วยเหมือนกันนะครับนะ can สามารถ be แปลว่าอยู่นะครับนะ อยู่ในนะครับในโชว์ก็คือรายการแสดงโชว์นะครับ But I can't sing นะครับแต่ว่าฉันไม่สามารถร้องเพลง I haven't got talent นะครับฉันไม่มีความสามารถ Can you dance คุณสามารถเต้นรำได้ไหม Find example of can ให้หาตัวอย่างที่ใช้คำว่า can นะครับบวกคำกริยานะครับในเนื้อเรื่องนะครับที่เราได้แปลมาในหน้าก่อนหน้านี้แล้วก็ขีดเส้นใต้ ต่อไปข้อที่ห้าเขาบอกว่าให้ write sentence ให้เขียนประโยคนะครับด้วยคำว่า can แล้วก็ cannot หรือว่า can't หรือ can't นะครับ using the prompt โดยใช้แม่บทนะครับเป็นตัวอย่าง ดังนั้นเมื่อเขาเขียนมาให้ว่า I กับ use a computer แล้วก็เขียนเครื่องหมายถูกนั่นก็หมายความว่าให้เราใช้คำว่า can นะครับนักเรียนก็สามารถเขียนประโยคว่าอะไรดีครับ I can use a computer นะครับแปลว่าฉันสามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้นะครับ คุณครูพูดตรงนี้ไม่ต้องเขียนแล้วนะครับนะ I can use a computer You dance นะครับคุณไม่สามารถเต้นรำได้นะครับก็ you can't นะครับ dance นะครับคุณไม่สามารถเต้นรำได้นะครับ ข้อสามนะครับ my brother play the guitar นะครับไม่สามารถทำได้นะครับก็ต้อง my brother นะครับ can't play the guitar นะครับนะ ทีนี้คุณครูสอนหลักไวยากรณ์ให้นิดหนึ่งนะครับนักเรียนเน้นเลยนะครับนะ my brother นะครับเป็นเอกพจน์นะครับนะไม่ได้เติม s นะครับ ดังนั้นคำนามที่ไม่ได้เติม s เป็นเอกพจน์นะครับนะ คือสรุปว่า he she it นะครับนะเป็น present simple tense เนี่ยกริยาต้องเติม s นะครับ แต่นะครับแต่ฟังดูให้ดีนะครับแต่เมื่อไหร่ที่มีคำว่า can คำว่า could คำว่า will คำว่า would หรือว่า modal verb ทั้งหมดนะครับมาตามหลังประธานเหล่านี้ดังนั้นไม่ว่าประธานเหล่านี้จะเป็นเอกพจน์พหูพจน์นะครับกริยาห้ามเติม s เด็ดขาด ดังนั้นนักเรียนเขียนให้ถูกนะครับตรงนี้ my brother นะครับ cannot นะครับ play play ห้ามเติม s นะครับ นะแต่ถ้าไม่มี can นะครับ my brother play นะครับต้องใส่ s นะอ่าโอเคเข้าใจหลักไวยากรณ์นะครับ ตรงนี้เป็น my brother my ต้องตัวใหญ่นะครับตัว M นะครับขึ้นหน้าประโยค My brother can't play the guitar จบนะครับ เพราะเป็นเครื่องหมายผิด David and I นะครับ can swim นะครับ My friends นะครับ can't นะครับ do magic tricks นะครับแล้วเพื่อนของฉันไม่สามารถเล่นมายากลนะครับ My mother นะครับ คุณแม่ของฉันนะครับ can speak a foreign language อ่า cannot นะครับโทษที can นะครับ cannot นะครับ ตรงนี้ก็ can นะครับ can นะครับ หรือ cannot My mother cannot speak a foreign language นะครับ คุณแม่ของฉันพูดภาษาต่างประเทศไม่ได้ครับ โอเคนะครับ ผ่านนะ ต่อไปเป็น vocabulary professional นะครับคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพ เขาบอกว่า match the professional to the verb นะครับ ให้จับคู่อาชีพกับคำกริยาของอาชีพนั้นๆนะครับ นั่นก็คือ actor and actress นะครับ นักแสดงผู้หญิงและผู้ชายก็จะคู่กับการแสดงนะครับในภาพยนตร์ act in film Director นะครับ ผู้กำกับก็จะทำหน้าที่ direct film นะครับกำกับบทภาพยนตร์ Photographer นะครับ ตากล้องนะครับก็จะมีหน้าที่ take photo นะครับ ถ่ายภาพ Cameraman นะครับก็คือตากล้องนั่นเองหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับการเลือกถ่ายภาพนะครับ ก็จะ use video or film camera ก็จะนำวิดีโอหรือภาพยนตร์เหล่านั้นนะครับมาใช้นะครับ Painter นะครับจิตรกรนะครับ ผมก็จะมีหน้าที่ paint picture นะครับ มีหน้าที่อ่าทำภาพต่างๆนะครับนะวาดภาพระบายสีภาพอะไรต่างๆ Composer นะครับ ผู้ประพันธ์นะครับ ก็จะประพันธ์ write music เขียนเนื้อเพลงนะครับ Singer นะครับ นักร้องก็จะร้องเพลงประกอบในภาพยนตร์นะครับ Sing song for an audience นะครับ คือร้องเพลงให้ผู้ฟังฟังผู้ชมฟังนะครับ audience แปลว่าผู้ชมนะครับนะโอเคครับ ไปต่อข้อ เจ็ด ข้อ เจ็ดก็บอก Do you know what talents these people are famous for? แปลว่าคุณทราบหรือไม่ว่านะครับนะผู้คนเหล่านี้มีความสามารถนะครับ โดดเด่นมีชื่อเสียงในด้านอะไรนะครับ Write their professional อ่า profession นะครับ ให้เขียนอาชีพของพวกเขา Use the word from exercise six โดยใช้คำศัพท์จากหัวข้อที่ หก นะครับ and other words และคำอื่นๆนะครับนะที่เป็น profession นะครับ เป็นอาชีพของเขา เช่นข้อที่หนึ่งนะครับเขาเขียนมาว่า Elica Alicia Alicia Keys is a singer Alicia Keys เป็นนักร้อง ตรงนี้คุณครูขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดอ่านชื่อผิดนะครับนะเพราะคุณครูไม่ค่อยคุ้นชินกับชื่อบางชื่อนะครับนะ แต่เชคสเปียร์นี่คุ้นชินนะครับนะเพราะตอนเรียนเอกภาษาอังกฤษนะครับปริญญาตรีนี่ต้องเรียนผลงานของเชคสเปียร์นะครับเชคสเปียร์ is a writer นะครับเชคสเปียร์นั้นเป็นนักเขียนนะครับ นักประพันธ์ มอนิก้า เบลูซี่นะครับ อันนี้ไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่นะครับ is an actress นะครับ เป็นนักแสดงผู้หญิงนะครับ เป็นดาราผู้หญิง ชื่อไหนที่คุณครูไม่คุ้นชินอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ and a fashion model นะครับ เป็นนักเป็นนางแบบนะครับ โมซาร์ทนะครับ is a composer โมซาร์ทเป็นนักประพันธ์นะครับนะ Leonardo da Vinci is a painter and a universal genius นะครับ เป็นจิตรกรนะครับผมและก็เป็น universal genius ก็คือเป็นคนเก่งนะครับของโลกนะครับนะแปลว่าอย่างนั้นนะครับ genius แปลว่าคนเก่งคนอัจฉริยะนะครับโย universal แปลว่าจักรวาลก็คือของโลกนี้นะครับ เป็นคนอัจฉริยะเป็นได้ได้หลายอย่างประมาณนั้นนะครับ Daniel Raff อ่ารัชรัชคลิฟประมาณนั้นนะครับนะ is an actor นะครับ เป็นดาราผู้ชายเอลวิสเพรสลีย์อันนี้รู้จักนะครับ is a singer เป็นนักร้องชื่อดังนะครับ มีจอห์นอยู่ข้างๆนะครับนี่มีจอห์นอ่าควินตินอันนี้ไม่ค่อยรู้จักนะครับทารันติโนนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ is a film director เป็นผู้กำกับครับ จบครับผมไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ